สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ เพราะเหตุผลนี้ทำให้คนโบราณเนี่ยห้ามปลูกเพกาไว้ในบ้าน เพการสชาติขม แต่กลับทำอาหารได้อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ และหากท่านมีอาการเหล่านี้เนี่ยเพกาช่วยท่านได้ครับ แทบไม่ง้อยา เรื่องราวทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพกานั้นเป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งครับ ที่เจริญเติบโตในดินแทบทุกชนิด ฝักอ่อนของเพกาที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ จะมีรสชาติขมร้อน นิยมรับประทานเป็นผัก แต่ต้องนำไปเผาไฟให้ไหม้เกรียมก่อนนะครับ แล้วก็ขูดเอาผิวที่ไหม้ออก เราสามารถนำเอาเพกาเนี่ยไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูครับ อาทิเช่นนำไปผัดหรือว่านำไปแกงเป็นผักแกล้มกับลาบก้อยยำ หรือแม้แต่เก็บเอาดอกที่ร่วงหล่นเนี่ยมาลวกกินกับน้ำพริกก็ยังได้ครับ แต่คนโบราณเนี่ยมีความเชื่อกันว่า ห้ามปลูกต้นเพกาไว้บริเวณบ้านครับ เพราะฝักของเพกาจะมีรูปร่างคล้ายกับดาบหรือว่าหอก อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน และเลือดตกยางออกแก่เจ้าของบ้านได้ ในขณะเดียวกันนะครับ คนจีนเนี่ยก็เรียกต้นเพกาว่ากระดาษพันใบครับ เพราะลักษณะของเมล็ดที่มีอยู่ในฝักนั้นนะครับ จะมีสีขาวๆซ้อนกันอยู่ การฝักเพกาชูสูงขึ้น ส่วนยอดของลำต้นเนี่ยจะมีฝักแบนๆห้อยลงมา และดูคล้ายกับลิ้นขนาดใหญ่ที่ห้อยอยู่ครับ ต้นเพกานะครับ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลิ้นฟ้า จัดว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ที่นิยมนำมาใช้ประโยชน์ในด้านของการรักษาโรค อีกทั้งยังนิยมนำเอาฝักอ่อนหรือว่ายอดอ่อนมารับประทานคู่กับน้ำพริก เนื่องจากมีรสชาติของความกรอบนุ่มอร่อย แล้วก็มีรสขมเล็กน้อย และแทบไม่น่าเชื่อครับว่าการรับประทานเพกาเนี่ยจะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างน่าเหลือเชื่อ ไปดูกันครับ เริ่มจากข้อแรกช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยในการชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ช่วยในการชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย แล้วก็ช่วยในการชะลอวัยด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในการบำรุงรักษาสายตา ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ ข้อที่ 2 เพกานั้นเป็นส่วนประกอบในยาสมุนไพร ช่วยในการรักษาโรคเบาหวาน การรับประทานฝักหรือว่ายอดอ่อนของเพกาเนี่ยจะช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้ ช่วยในการบำรุงโลหิต ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยขับเลือดดับพิษในโลหิต ส่วนดอกของเพกาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่นิยมรับประทานไม่แพ้ฝักอ่อนและก็ยอดอ่อน ซึ่งใช้เฉพาะดอกที่บานที่ร่วงหล่นจากต้นแล้วนะครับ เนื้อดอกเนี่ยเมื่อลวกจิ้มกับน้ำพริกจะมีความนุ่มครับ แล้วก็ให้รสชาติขมเล็กน้อย น้อยกว่ารสชาติขมจากฝักอ่อนและยอดอ่อน ถือได้ว่าเป็นส่วนที่อร่อยมากๆและแทบไม่น่าเชื่อครับว่าปัจจุบันเนี่ยฝักอ่อนของเพกานะครับ บางพื้นที่เนี่ยส่งจำหน่ายต่างประเทศ เพื่อรับประทานส่วนฝักแก่เนี่ยนำมาตากแห้งครับ แล้วก็ส่งออกต่างประเทศ เพื่อใช้ทำเป็นยาสมุนไพร สามารถทำรายได้งามให้กับเกษตรกรได้ครับ ซึ่งพบในพื้นที่ภาคเหนืออาทิเช่นจังหวัดสุโขทัย ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยจึงมีการปลูกกันอย่างแพร่หลายครับ สำหรับวิธีการปลูกการขยายพันธุ์เพกานะครับ สามารถขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ด โดยเลือกเอาเมล็ดจากฝักแก่หรือว่าฝักที่แห้งที่มีสีดำๆนะครับ หากต้องการให้มีเปอร์เซ็นต์ของการงอกที่สูงเนี่ย ก็ควรจะเก็บเมล็ดไว้สัก 2-3 เดือนก่อนจะนำมาเพาะนะครับ ส่วนการเพาะเนี่ยก็ควรเพาะชำในถุงเพาะชำครับ เพื่อให้สามารถจะย้ายลงแปลงปลูกได้อย่างสะดวก ปัจจุบันก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆหลายสายพันธุ์ครับ บางสายพันธุ์เนี่ยมีต้นขนาดที่ไม่สูง แต่ว่าให้ผลผลิตที่มากนะครับ เหมาะกับการปลูกไว้บริโภค ถึงแม้ว่าเพกานั้นจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายครับ แต่ก็มีข้อแนะนำและก็ข้อควรระวังในการบริโภคอยู่บ้างเช่นกัน เริ่มตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรจะรับประทานฝักอ่อนของเพกานะครับ อาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ นอกจากนั้นเนี่ยก็ควรระวังในการใช้เพการ่วมกับยากลุ่มต่อต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานเพกา แล้วนำเอาเพกาเนี่ยมาประกอบอาหารอะไรที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์แบบนี้มาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ